ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเสี่ยสอท่านสอ Channel นะครับแล้วก็เพจ เสี่ยสอซื้อขายรถมือสองสภาพสวยครับวันนี้ก็มีรถมานำเสนอครับเป็นHonda Nova Dash ตาเพชรครับตัวนี้ตาเพชรแท้ปี 39 ครับ ตัวนี้ จะบอกว่า รถทำใหม่ทั้งคันครับคันนี้เนาะ ดู ภาพโดยรวมกันครับ ตัวนี้ชุดสีแท้ทำสี 2K นะครับชุดสีแท้เลยนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยทำการ modify ใหม่ครับเป็นลูก standard เบิกอะไหล่ แท้ศูนย์หมดทุกชิ้นนะครับภายในนะครับ ครับ ดูสีเงาเงาฉ่ำๆฮะ ตัวนี้เพิ่งล้างเสร็จเลยนะฮะตัวนี้ เงาฉ่ำจริงๆตัวนี้เป็นสีน้ำเงินเนาะตาเพชรแท้นะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้านะครับก็ใส่ล้อโยโกนะครับรัดยาง นะครับลายตรงเนาะตัวนี้ดอกเลี่ยมๆนะครับ ดอกเลี่ยมๆนะครับตัวนี้ก็จานปั๊มดิสเดิมนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสายถักโมรินนะครับสายถักโมรินนะครับตัวนี้เบรกนิ่มๆนะครับตัวนี้ นะครับก็ ด้านข้างมาเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับตัวนี้ชุดสีเป็นยังไงครับ ฉ่ำๆแววๆเงาๆนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อ E11 นะครับลูก standard นะครับเบิกอะไหล่แท้เบิกสูตรเลยทั้งตัวครับตัวนี้เงียบมากเครื่องดีมากเลยครับตัวนี้ แล้วก็ฝาข้างครับทำสี 2K นะครับคันสตาร์ทเบิก นะครับฟังเสียง ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก คันเบรก เบิกครับ พักเท้าเบิกครับโค้งทำสี 2K นะครับตัวนี้ทำสี 2K แล้วก็ภาคเท้าหลังชุบ ภาคเท้าหลังทำสี 2K ครับกันร้อนทำสี 2K ท่อเป็นท่อเดิมครับแล้วก็ปลายเบิกแท้นะครับเบิกแท้เลยครับตัวนี้ นะครับเบิกแท้เลย มาดูด้านในครับชุดโช้คครับตัวนี้เป็นโช้คแต่ง KTD หรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้ปรับระดับได้ครับตัวนี้ปรับความหนืดได้หม้อน้ำเบิก ใหม่หมดครับเบิกศูนย์เลย แล้วก็อาร์เมเนียเป็นอาร์มเดิมนะครับทำสี power coat เดิมครับตัวนี้มีสติกเกอร์ มือจับเบรกก็ของเดิมครับทำสี powder coat ครับล้อเป็นล้อโยโกครับ ยาง DID IRC ใหม่ๆครับดอกใหม่ๆเลี่ยมๆนะครับตัวนี้ เลี่ยมๆเลยครับชุดด้านท้ายการตกหลังก็เป็นของเดิมทำสีขาวครับ ชุด ป้ายทะเบียนชุดบังโคลนครับก็ทำสีใหม่นะครับชุดไฟเลี้ยวเบิกศูนย์ใหม่ครับตัวนี้ เรามาดูฝั่งซ้ายก่อนครับ ฝั่งซ้ายก็จะมีบางโซ่สเตอร์เบิกศูนย์ครับตัวนี้ ชุด ขับเคลื่อนครับเป็นโซ่420นะครับโซ่เลส420เนาะตัวนี้420ครับ ตัวนี้คันเกียร์เบิกศูนย์ครับภาคเท้าเบิกศูนย์ ขาตั้ง ชุบครับตัวนี้ซื้อครับตัวนี้เบิกใหม่เลยนะครับฝาครอบเครื่องตัวนี้เบิกใหม่ครับตัวนี้ แล้วก็มีกันรอยด้านข้างด้านกลางครับตัวนี้เนาะ เบิกครับตัวนี้มีสติกเกอร์พร้อมครับ ชุดด้านหน้าตัวนี้นะครับเป็นไม้เนาะระบบไฟ ไม้ใช้ได้ปกติเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ ใช้ได้ปกติครับ ชุดประกับครับตัวนี้เบิกของ TZM มาครับ แน่นๆเลยครับตัวนี้ ปั๊มเบรกเบิกครับ ระบบเกจน้ำมันปกติ ไมค์ตัวนี้ไม่ได้ต่อนะครับแล้วก็วัดความร้อนใช้ได้ปกติครับ มาดูด้านซ้ายมือครับประกับ เบิกใหม่ครับตัวนี้ มือคลัตช์เบิกใหม่ครับ กันรอยเบิกใหม่ครับตัวนี้สวยๆเลยครับตัวนี้เนาะแล้วก็เก็บน็อตชึมเก็บน็อตกึ่งมาสวยๆแล้วครับตัวนี้เนาะ เรามาดูแฟริ่งด้าน ใต้เบาะกันครับเบาะนี้เป็นเบาะแต่งนะครับเป็นเบาะแต่งทรงสนามครับตัวนี้ ด้ายแดงนะครับตัวนี้ด้ายแดงเนาะด้ายแดงตัวนี้สวยๆแล้วครับตัวนี้เนาะ ลืมบอกว่าด้านหลังครับดุมหน้าดุมหลังก็เบิกทำสี powder coat สีดำใหม่นะฮะตัวนี้ มาดู ข้างในครับตัวนี้ถัง 2T ถัง 2T เบิกนะครับ แบตเตอรี่เบิกใหม่ให้ครับ ชุดสายไฟชุดอะไรเป็นของเดิมติดรถนะครับแต่ทำการ wiring ใหม่ให้สวยๆครับตัวนี้ ถังน้ำมันทำสีใหม่ถังเดิมแต่ทำสีใหม่เงาๆเลยครับตัวนี้แล้วก็ ติดสติ๊กเกอร์ ข้อควรระวังนะครับของ รถเนาะของถังน้ำมันเนาะตัวนี้ครับก็สภาพโดยรวมก็โอเคแล้วครับ ตัวนี้เป็นเบาะแท้นะครับ Honda PP ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ล้อลื่นๆเลยครับ สวยมากเลยครับตัวนี้ ตัวนี้สวยมากเลยครับ เรามาฟังเสียงกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะ เปิดราคาเนาะเดี๋ยวมาฟังเสียงก่อนว่ามันเสียงเป็นยังไงคันนี้สตาร์ทง่ายครับทีเดียวติดเลยนะครับคันนี้ เดินเบานิ่งๆนะฮะคันนี้ รถทำใหม่ทั้งคันนะครับ อะไหล่แท้ศูนย์แท้แล้วครับตัวนี้ บิดมันครับคันนี้ขับสนุกมากเลยครับคันนี้ ขับสนุกมากเลยครับคันนี้ ลูกเดิมไซส์ standard นะครับลูกแท้อะไรแท้หมดทุกอย่างนะครับคันนี้เนาะดู feeling นะครับ ดู fitment ของรถครับเดิมๆเลยนะครับยางใหญ่เนาะขับนิ่มๆโช้คเดิมนะครับเซ็ตน้ำมันโช้คมาอย่างดีครับหนึบๆนุ่มๆเลย ครับ คันนี้ ภาพรวมสวยมากครับ ก็ คันนี้นะครับผมเปิดราคา ไว้ 49,999 บาทครับตัวนี้ 49,999 บาทก็สามารถต่อรองได้ครับตัวนี้เนาะ ก็ ก่อนที่จะจบคลิปกันก็สุดท้ายนี้ขอฝากติดตามเพจ Facebook ของเสี่ยสอซื้อขายรถยนต์มือสองซื้อขายรถสภาพสวยครับตัวนี้เนาะแล้วก็ช่อง YouTube ท่านสอ Channel ครับฝาก กดไลค์กดติดตามกด Subscribe หน่อยนะครับ พอดีว่าทางเราเพิ่ง เปิดช่อง YouTube เนาะก็ซึ่ง ขอพี่ๆเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจในการติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ครับตัวนี้เนาะฝากเข้าไปติดตามในเพจด้วยนะครับเสี่ยสอซื้อขายรถมือสองสภาพสวยครับก็วันนี้ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ